ยามเย็นนะครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง และ
สวัสดีครับ
ศิษยานุศิษย์ของหลวงปู่บุญในกลุ่มศรัทธาทุกท่าน เย็นแล้วนะครับประมาณ 4 โมงโดยประมาณ ซึ่งวันนี้เป็นวันแรกของเรา เราก็ได้พาท่านท่องเที่ยวท่าพระจันทร์เพียงสเก็ตเล็กสเก็ตน้อย ขณะนี้เราจะมาดูว่า ทำไม เราถึงได้เข้ามาศึกษาเกี่ยวกับวัตถุมงคลของวัดปอแดง ขณะนี้เราอยู่ที่วัด มหาธาตุในกรุงเทพซึ่งติดกับท้องสนามหลวงนะครับ เป็นจุดเริ่มแรก ดูกันว่าทำไมผมโอ๋นครถมแล้วก็น้องแอดชุมแพ ออสพระราม 9ทำไมได้เข้ามาเล่นเกี่ยวกับ วัตถุมงคลและศรัทธาในองค์หลวงปู่ท่านนะครับ จะให้น้องแอดเล่าความเป็นมาเกี่ยวกับ ทำไมถึงได้มาสะสมพระเครื่อง ของหลวงปู่บุญวัดปอแดงนะครับ ขอเชิญน้องแอดนะครับ
ครับ สวัสดีครับนะครับ เริ่มต้นเลยนะครับ ผมก็นะครับเล่นพระสายอื่นนะครับ เยอะแยะไปหมดเลยนะครับ พักหลังนะครับ ก็ได้รู้จักกับพี่โอนครปฐมนะครับ ก็เข้ามาร่วมนะครับ ช่วย ทำบุญที่วัดนะครับ ที่วัดปอแดงนะครับสวนนิพพานวัดปอแดงนะครับของหลวงปู่บุญนี่ครับ แล้วก็มีโอกาสนะครับ มีโอกาส ได้ลองนะครับ บูชาพระของหลวงปู่บุญนะครับ แล้วก็นำไปใช้นะครับ แล้วรู้สึกว่าเหมาะกับตัวเรานะครับ ก็เลยเป็นที่มาของการเริ่มสะสมพระเครื่องของหลวงปู่บุญ นะครับ
ต่อไปพี่ออส
สวัสดีครับ ออดพระรามเก้าแล้วครับ ส่วนตัวผมก็ เล่นหลวงปู่บุญมา 2-3 ปีแล้ว ที่เก็บเข้ามาที่เริ่มเข้ามาเก็บก็ เคยไปกราบท่านอยู่ครั้งหนึ่งครั้งแรกแล้วก็จากนั้นมาก็ศึกษา เกี่ยวกับวัตถุมงคลของท่าน ก็มีหลายๆอย่างนะครับทั้งความศรัทธาประสบการณ์ที่เห็นเลยทำให้ ติดตามวัตถุมงคลของสายนี้มา ทุกวันนี้ก็ยังเก็บอยู่ตลอดแล้วครับแต่ก็จะเน้นหนักไปทางที่ของวัด ออกจากวัดโดยตรง เพราะอย่างน้อยมันก็ คือช่วยหลวงปู่ทำบุญในวัด พัฒนาวัด นะรายได้ทำบุญเราก็เข้าตรง เข้าในวัด ก็เลยที่มาผมเก็บมาจนถึงทุกวันนี้แหละครับ เดี๋ยว ฟังประวัติจากเฮียโอ ว่าทำไมถึงต้องมาเก็บเซียนผ้าใหญ่ถึงมาเก็บผ้าใหม่ๆอย่างนี้ เชิญครับ
นะครับ ก็ คุณออสพระรามเก้าคุณแอดชุมแพก็ได้พูดกับเพื่อนๆ ชาว เฟซทุกๆท่านที่ได้ พูดเกี่ยวกับ เกร็ดเล็กๆน้อยๆ ของวัดปอแดง ส่วนตัวผมนั้นไม่ได้มีอะไรมากอะครับก็ด้วยความศรัทธาล้วนๆซึ่งผมอะ เป็นเซียนพระเก่า เล่นพระเก่า แต่ได้เข้าไปหาหลวงปู่ประมาณ ปลายปี57 2557ซึ่งไปกราบหลวงปู่ครั้งแรกก็ ไม่ได้อะไรอะครับ หลวงปู่ก็ถามว่าเฮ้ย ไอ้หนุ่มมึงคนที่ไหน ผมอะส่วนตัวแล้วบอกว่าเป็นคนนครปฐม ผมอยู่นครปฐมครับหลวงปู่ก็บอกเออ มึงอะคนดี ผมก็งงปู่ก็ถามว่ามึงรู้จักคำว่าแบ่งปันไหม ผมก็สวนเลยครับด้วยการที่ทีแรกผมไม่รู้ว่าหลวงปู่เป็นยังไงอะไรไงผมก็สวนว่าหลวงปู่ครับผมอะ แบ่งปันทั้งชีวิต ปู่ก็เลยพูดมาว่า ใช่มึงอะคนดี แค่นั้นอะตั้งแต่วันนั้นมายันวันนี้ครับก็ประมาณร่วม3 ปี ที่ได้ช่วยเหลือปู่มาแล้วความเป็นมาที่ว่าทำไมต้องมาจับต้องกับเกี่ยวกับ วัตถุมงคลหรือของที่ระลึกของวัดปอแดง อย่างที่ผมห้อยอยู่เนี้ยก็คือ พระพุทธผงตะเคียนนะครับ ความเป็นมาจะเล่าให้ฟังว่าทำไมผมต้องมาจับ พระพุทธผงตะเคียนแบบนี้นะครับ อยากจะเอารูปให้พ่อแม่พี่น้องดูชัดๆอีกเลยนะครับคุณแอดขอรูปชัดๆนะครับ นี่นะครับ เป็นรูปพระพุทธผงตะเคียนนะครับ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ความเป็นมาของพระพุทธผงตะเคียนเนี่ยผมจะเล่าเลยทีแรก ผมเข้าไปที่วัดด้วยความศรัทธาหลวงปู่เนาะ เจอพระ หลายๆรุ่น ทุกๆรุ่น ที่เห็นเป็นรูปหน้าหลวงปู่หรือเป็นรูปพระพุทธหรืออะไรก็แล้วแต่ ขณะนั้นน่ะผมก็เช่า โดยการที่เช่าอย่างเดียว เช่าโดยการที่ว่าเราศรัทธาองค์หลวงปู่ เราก็ไม่ได้คิดอะไร แต่ด้วยความเป็นเซียนพระ ทุกคนต้องเข้าใจ ผมต้องรู้ที่มาและที่ไป เก็บอย่างไร ให้ได้ประโยชน์ในอนาคต เก็บอย่างไรเพื่อความศรัทธาของเราเราต้องแยกนะครับระหว่างเก็บ ไว้เพื่ออนาคต ก็คืออย่างผมเป็นเซียนพระผมซื้อสามารถซื้อพระองค์ละ500ขายแสน ซื้อ100ขายล้าน หรือซื้อแสนโยนทิ้ง ก็มี เยอะแยะครับ ผมด้วยความที่เป็นเซียนพระแรกๆผมก็ซื้อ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 เยอะแยะหมด พออยู่ประมาณ3 เดือนแค่นั้นแหละ ผมก็มาดูพระอ่ะ อันนี้ผมก็ศึกษาความเป็นมา ด้วยความที่ว่าผมต้องรู้ ผมทำอะไรผมต้องรู้รู้จริงถ้ารู้ไม่จริงผมจะไม่ทำผมต้องรู้ให้ถึงที่สุด คำว่าที่สุดนะครับ ผมก็เลย ศึกษา ว่าพระอันเนี้ยเนี่ยอันนู้นอันนี้อันนู้นอันนี้มาแบบไหน อ๋อความเป็นมาก็คือ วัดนู้นวัดนี้วัดนั้นมาขออนุญาตจัดสร้างขึ้นมาแล้วก็เอาเงินรายได้อะไปบูรณะโบสถ์ บูรณะศาลาบูรณะหอระฆัง ไปทำซุ้มไปต่างๆนานาผมอ๋อถ้าอย่างเงี้ยพระเหล่านั้นก็ไม่ใช่ของวัด ของในนามของหลวงปู่ ผมก็จะทำยังไงผมก็เลยเฉยๆแล้วมาอยู่วันหนึ่ง หลวงพี่เสือ ซึ่งเอาผงตะเคียนเนี่ยครับ ท่านบอกว่า หลวงพี่เสือบอกว่าโยมโอ โยมพี่โอให้ของผมมาเยอะละ ผมอ่ะจะให้โยมพี่โอบ้าง ซึ่ง ตอนนั้นน่ะพระเนี่ยผงตะเคียนเขาเล่นอยู่หลักร้อย หลวงพี่เสือให้ผมมา2 องค์ ด้วยการที่ผมก็ส่องลงไปด้วยการที่ผมยังไม่รู้ว่ามันเป็นพระของหลวงปู่ ผมก็ทิ่มกล้องลงไปก็เป็นพระเนื้อผงธรรมดาไม่มีอะไร เสร็จก็เลยไปขายลูกศิษย์ที่วัดก็หยิบมาถึงก็ไปขายเลย ลูกศิษย์ขอมาว่าพี่โอขอแบ่งหน่อยไอเนี้ย พระผงเนี่ยผมบอกเอาดิ ถามว่าเอาเท่าไหร่ผมบอกเอาแล้วแต่จะให้ เขาให้ผมมา 2,000 เอาเงินให้ผม 2,000 บาท ผมก็เลยหยิบเงินนั้นมาในวันนั้น พอวันรุ่งขึ้นเช้า ผมก็ไม่ได้ใส่ใจอะไร พอในวันเช้าวันรุ่งขึ้นหลวงปู่กลับมาจากข้างนอก กลับมากับพี่ธรคนขับรถของหลวงปู่ ผมก็เดินเข้าไปเปิดประตูให้หลวงปู่ หลวงปู่ก็เดินลงจากรถมาหลวงปู่พูดคำเดียวว่าไอโอลูก มึงอ่ะจะทำอะไรต้องมีสติ ผมก็ฉกคิดขึ้นมาเขาว่ามีสติก็นึกว่าทั่วไปเราจะทำอะไรการเดินการก้าวการย่างก้าวการทำกิจวัตรประจำวันทำธุรกิจหรือดูแลครอบครัวต่างๆเนี่ย เราต้องใช้สติ ผมก็เลือกหลวงปู่สอนธรรมะเรา แต่ที่จริงมันไม่ใช่ มันมีอีกอย่างหนึ่ง ทำให้ผมอึ้งถึงทุกวันนี้ ผมก็เดินข้าง องค์หลวงปู่ไป หลวงปู่ท่านก็บอกผมว่า ท่านก็ถือร่ม อยู่ๆท่านก็บอกมึงรู้ไหม พระผงเนี่ย กูอ่ะเก็บไว้ตรงนู้นกูเก็บไว้ตรงนี้กูเก็บไว้ตรงนั้นอยู่ๆอ่ะปู่บอกว่าพระผงอ่ะกูไว้ตรงนู้นกูฝังไว้ตรงนี้กูฝังไว้ตรงนั้นในปีนั้นๆหลวงปู่ท่านบอกผมอย่างนี้ผมก็เลยเอะใจว่าเฮ้ยพระผงอะไร พอเสร็จปุ๊บ ผมก็เลยถามพี่ธร ถามน้องกันถามเจ้าตี ถามว่า พระผงเนี่ย มันคืออะไร ผมพี่ธรก็บอกก็เมื่อวานน่ะที่พี่โอขายให้ตะวงไปอ่ะ 2,000 น่ะ นั่นน่ะคือพระผง มันเป็นของยุคต้นๆยุคแรกๆของหลวงปู่ผมฮะ ผมก็เลยรีบวิ่งกลับไปถามว่าตะวงพระผงนั้นยังอยู่ไหม ตาวงบอกอยู่ ผมเอาเงินจ่ายให้คืนเขาไป 2,500 เอาเงินซื้อคืนมา 2,500 ตาวงบอกไม่เอาหรอกพี่โอเมื่อวานซื้อมา 2,000 เอาแค่ 2,000 ผมไม่เป็นไรครับผมให้500ค่าเสียเวลา ผมก็เลยซื้อกลับมา พอซื้อกลับมาปั๊บ ผมถึงจะรู้ว่าอ๋ออันนี้แท้จริงอ่ะมันเป็นของหลวงปู่ซึ่งในสมัยหนึ่งอ่ะปี39อ่ะลูกศิษย์คนหนึ่ง เขาได้ ทำมาถวายหลวงปู่ แต่ก่อนที่หลวงปู่ท่านอ่ะ จะให้ลูกศิษย์คนนั้นสร้างอ่ะหลวงปู่ท่านพูดอยู่คำหนึ่งว่า มึงคิดจะทำอ่ะดีแล้วเหรอ คนนั้นก็ตอบว่าดี ถ้ามึงคิดจะทำมึงจะทำมึงอย่าทำเป็นเล่นนะมึงต้องทำจริงๆ ศิษย์คนนั้นก็ตอบว่าจะทำจริง หลวงปู่เลยตอบอีกคำว่ามึงจะให้ พระนำหรือนำพระ ศิษย์คนนั้นก็ตอบว่าให้พระนำ หลวงปู่เลยบอกว่าอย่างนั้นมึงไปทำมา ครั้งนั้นศิษย์ผู้นั้นก็เลยทำพระพุทธ ผงตะเคียนขึ้นมาซึ่งหลวงปู่ให้ไปแกะรูปพระพุทธ ที่หลวงปู่ใช้ไม้ต้นตะเคียนทำแล้วเอาเศษตรงนั้นนะครับมาทำเป็นผงตะเคียน ในสมัยนั้น2539หลังจากนั้นแล้ว มันเป็นหลังเรียบ ซึ่งทำขึ้นมาจำนวนหนึ่ง พอหลังจากนั้นหลวงปู่ท่านเมตตาอธิษฐานจิตได้พักหนึ่ง ท่านก็ให้ศิษย์คนนั้นน่ะกลับไปทำมาอีก ศิษย์ผู้คนนั้นก็กล่าวกับหลวงปู่ว่าถ้าจะให้ทำอ่ะขอทำยันข้างหลังอ่ะใส่เข้ามาเพื่อมันมีความแตกต่างกับ ครั้งแรก ก็เลยทำเป็นหลังศีลสมาธิปัญญาและอีกพิมพ์หนึ่งก็จะเป็นหลังธรรมจักร หลังจากนั้นก็เอามาถวายปู่ทั้งหมด เสร็จแล้วหลวงปู่ก็พิจารณาเสก จนสุดปลายปี39พอต้นปี40หลวงปู่ท่านเมตตาเอามาแจกญาติโยม แล้วก็โรงเรียนต่างๆแล้วก็ชาวบ้านต่างๆหลวงปู่แจกเป็นกอบเป็นกำพระเลยกระจายไปในสมัย2539ซึ่งณปัจจุบันนี้ชาวบ้านเองชาวบ้านปอแดงชาวบ้านสแกล่าบ้านเก่าต่างๆนานา จะห่วงมาก ด้วยความที่ห่วง มันจึงมีมูลค่าณปัจจุบันนี้ ซึ่งถามว่าแพงไหม สำหรับตัวผม2539ยันปัจจุบันนี้องค์หนึ่ง 7-8,000 บาท 10,000 ส่วนตัวนะครับผมคิดว่าไม่แพง เพราะอะไร เพราะด้วยความศรัทธา ศรัทธามาก่อนครับ แล้วท่านใดถ้าลองมีผมเชื่อได้ จะเหมือนผมหรือหลายๆท่านนะครับ ถ้ามีรุ่นเนี่ยลองแขวนดูลองใช้ดู ผมว่าทุกคนน่ะจะสำเร็จถึงที่สุดของที่สุด สำหรับความเป็นมาของหลวงตะเคียน ที่ผมได้กล่าวมาในวันนี้ ซึ่งเรามาได้พูดคุยกันพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนใครอยากจะถามอะไร ถามมาตอบไปทางทีมงานเรา 3อ ก็ จะเข้ามาคุยกับทุกท่านเป็น ครั้งๆไป อย่างวันอาทิตย์ ทุกวันอาทิตย์หรือจะอะไรดูว่าของเรามันจะว่างวันไหนผมก็จะเอาความรู้ ที่มี แม้กระทั่งพระใหม่พระเก่าต่างๆนานานะครับเราก็จะมาเอาความรู้ ให้กับ ทุกท่านที่อยู่กับบ้าน หรือทำกิจการ ใดๆก็แล้วแต่ซึ่งทุกคนร่ำรวยอยู่แล้วแน่นอนครับลูกศิษย์หลวงปู่ร่ำรวยทุกคน ผมเชื่อได้แม้กระทั่งคุณโหน่งนะครับอาจารย์โหน่งตอนนี้เป็น เจ้าสัวซะแล้ว ขายก๋วยเตี๋ยวอยู่ทางเส้นไปวังน้ำเขียว นะครับอาจารย์โหน่งเป็นลูกศิษย์ลูกหาหลวงปู่อีกท่านหนึ่ง ซึ่งก็ช่วยเหลือหลวงปู่มาเยอะพอสมควรแล้วก็พี่เทิดศักดิ์สวัสดีครับพี่เทิดศักดิ์ครับ แล้วก็น้องอภิศักดิ์สวัสดีครับ สวัสดีเช่นเดียวกัน นะครับ วันนี้ก็มาคุยคร่าวๆเนาะสำหรับการเปิดรายการ 3อ วัดปอแดง สวัสดีนะครับสารวัตรว่อง หายหน้าหายตาเลยนะครับสารวัตรว่องนะครับ ครับคุณเทิดศักดิ์ครับสวัสดีครับอีกครั้งหนึ่งนะครับ เรามาสนุกกันใครไม่เข้าใจใดๆน้องปุ๊มาแล้วสวัสดีน้องปุ๊ วันที่2นะทำบุญหลวงปู่นะน้องปุ๊นะสร้างเจดีย์งบประมาณอีกเยอะเลย ใครวะเนี่ย สวัสดีทุกคนเข้ามาดูเข้ามาช่วยกันนะครับ การที่ว่าผมมีหน้าที่ที่จะสร้างเจดีย์ตรงนี้ก็ด้วยการที่ว่าหลวงพี่เสือ สวัสดีครับสารวัตรว่อง เป็นผู้กำกับได้แล้วเนาะ เราจะพูดถึงเรื่องเจดีย์นิดนึง ด้วยตัวองค์เจดีย์เนี่ยนะครับ ผมได้รับมอบหมายหน้าที่ ครับสวัสดีครับน้องปุ๊กครับ เรามอบหมายหน้าที่เจดีย์อันนี้นะครับซึ่งผมคิดว่าครั้งหนึ่งในชีวิตของทุกคนน่ะถ้าเรามีโอกาส นะครับ1 บาทของท่านน่ะผมเชื่อได้1 บาทต่อ1คน1 ล้านคนก็คือ1 ล้านบาท ผมเชื่อนะครับว่าทุกคนน่ะเสียสละได้เพื่อองค์หลวงปู่ท่านน่ะยังมีชีวิตอยู่วันนี้เรากราบได้เราคุยกับท่านได้เราพูดกับท่านได้รู้ทุกเรื่องหลวงปู่รับฟังทุกเรื่องทุกคำถามและทุกคำตอบหลวงปู่ให้แก่ศิษย์ทุกๆคน ไม่ว่าจะมีจะจนแต่ผมเชื่อได้ศิษย์หลวงปู่ทุกคนรวยรวยรวยทุกคน ผมเชื่อเช่นนั้น เจดีย์เนี่ยก็สูงประมาณ23 เมตรกว่าเนื้อที่บริเวณทั้งหมดประมาณ30กว่าเมตรงบประมาณผมตีคร่าวๆก็อยู่ประมาณ20กว่าล้านหรือ20ล้านโดยอย่างประมาณนะครับ เพราะว่าตอนนี้แค่โครงสร้างอย่างเดียว หมดไปแล้ว2.5 ล้าน นะครับ อยู่ที่2.5 ล้าน จ่ายงวดสุดท้ายอีก600,000ก็ประมาณวันที่17สิงหา พอหลังจากคำว่าโครงสร้างเนี่ยทุกคนต้องเข้าใจเลยครับโครงสร้างคือกระดูก ถ้าเราเปรียบเหมือนคนนะครับโครงสร้างนี่คือกระดูก ก็คือพวกเหล็กโครงสร้างอะครับ พอโครงสร้างเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ต้องมาใส่เนื้อ เนื้อก็คือการปั้นปูนแต่งเป็นรูปร่างต่างๆพอเรามีเนื้อมีโครงสร้างมีเนื้อแล้วขาดอะไรครับ ก็คือเสื้อผ้า เสื้อผ้าคือการตกแต่งทั้งหมด ก็อย่างเมื่อ2 วันที่ผมไปดูมา เขาเรียกว่าเป็นงานดุล ใช้งาน handmade มือทำล้วนๆนะครับของช่างหลวงของสำนักพระราชวัง ก็ได้ไปดูมาแล้วก็คุยเบื้องต้นว่าจะทำโดยประมาณเมตรหนึ่ง ความ กว้างเส้นผ่านศูนย์กลางเมตรหนึ่งสูงก็5 ชั้น แล้วก็ฉัตรบน จะเป็นอะไรอะไรเดี๋ยวก็ค่อยๆบอกบุญกันไป เพราะหลวงปู่สอนเสมอว่าการที่เราจะทำบุญใดๆนั้น เราทำให้พอดีตัวเราอย่าทำเกินตัวและให้ตัวเองเดือดร้อน ครับหลวงปู่สุดยอดครับผมไปมาทั้งประเทศไทยแล้วผมคิดว่า ไม่มีใครเหมือนหลวงปู่เราครับ ของทุกคนครับหลวงปู่เป็นของทุกคน ไม่มีบ้านมึงบ้านกูไม่มีทุกคนอยู่ในประเทศไทยในโลกใบนี้ พระพุทธเจ้าเป็นของใครล่ะครับ ให้ทุกคนคิดว่าพระพุทธเจ้าเป็นของใคร ของทุกคนไหมครับหลวงปู่ก็ประเภทเดียวกันให้ทุกคนคิดอย่างนี้เราคือพี่น้องกันหมดทุกท่านเป็นพี่น้องกันหมด ไม่มีแบ่งไม่มีพวกไม่มีพ้อง ในฐานะผมเป็นประธานของกลุ่มศรัทธาผมก็จะทั้งสร้างบารมีหลวงปู่ให้ถึงที่สุด เพราะผมเคยพูดไว้แล้วว่า จนกว่าลมหายใจเข้าออกผมหมดไป ถ้าผมหมดลมหายใจก็คือเลิกแต่ถ้าผมยังไม่หมดลมหายใจ ผมก็ต้องทำ ในวัดปอแดงให้ถึงที่สุด สาธุเช่นเดียวกันครับทุกคนบุญใดๆที่ข้าพเจ้าและ ทีมงาน3คน3อได้ทำลงไปก็ขอแบ่งบุญให้กับพี่น้องทุกๆคนที่อยู่ในกลุ่มนี้ โดยการที่จะมาดูหรือไม่ชม หรือติเตียน หรืออะไรก็แล้วแต่บุญนั้นๆผมโหสิกรรมทั้งหมดแล้วก็บุญนั้นๆผมมอบแก่ให้ทุกคนทั่วๆหน้าทุกๆคนไปขอให้รวยรวยรวยยิ่งยิ่งขึ้นไป นะครับ วันนี้เราก็ใช้เวลาประมาณ15นาทีได้ไหม
ครับ
เนาะ เดี๋ยวเที่ยวหน้าเราจะมีอะไรปุ๊บผมก็จะลงสคริปต์ลงให้ทุกคนดู ว่าช่วงไหนที่เราจะ ไลฟ์สดกัน
สอบถาม
เผื่อสอบถามอะไรถามมาผมจะได้ตอบไปสงสัยอะไร
ใส่อะไร
คนเรานะครับทุกอย่าง ผมว่าความจริงก็คือความจริง มันหนีไม่ออกครับ หนีไม่ได้ด้วยความจริง เนาะ พี่น้องกันช่วยกันลูกหลวงปู่ทุกคน ผมก็ลูกคนหนึ่งทุกคนก็เป็นลูกคนหนึ่งคุณออก็ลูกคุณแอก็ลูกทุกคนเป็นลูกของหลวงปู่หมดที่เข้ามาในอาณาจักรของหลวงปู่ โอเคนะครับงั้นเดี๋ยวคุยกับคุณออสอีกสักนิดนึงเป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆสำหรับคุณออสพระรามเก้า แล้วเดี๋ยวผมจะมาปิดเบรกสุดท้ายให้นะครับ เชิญครับคุณออส
ครับสำหรับท่านที่ อาจจะเพิ่งเริ่มเข้ามาสะสมวัตถุมงคลหลวงปู่ มีอะไรสงสัยก็สอบถามได้นะครับในคราวหน้าก็อาจจะมีการ แนะนำหรือ โชว์บ้าง แจกรางวัลบ้าง มอบให้เป็นสมาชิกทุกคน แล้วก็ใครที่มีข้อสงสัยอะไรต่างๆก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ inbox มาให้ผมก็ได้ รุ่นนี้เป็นยังไงอะไรยังไง แต่ก็รู้ไม่หมดนะครับ แล้วก็แนะนำอีกนิดนึงเรื่องบัตรสมาชิก อยากให้ทุกคนทำ เพื่อเป็นความสร้างความมั่นใจให้กับตัวเองแล้วก็ ผู้ที่จะมาเข้ามาซื้อขายอะไรอย่างเงี้ย คนที่เขาจะซื้อเขาจะได้มีความมั่นใจ การรับประกันในการซื้อขายนะครับ ฝากไว้แค่นี้นะครับเดี๋ยวโอกาสหน้าเจอกันอีกทีเดี๋ยวพบกับคุณแอดนะครับ
สวัสดีครับนะครับ ก็ได้รับสาระนะครับ เกี่ยวกับพระเครื่องหลวงปู่บุญนะครับ โดยเฉพาะรุ่นผงตะเคียนนะครับ พระพุทธผงตะเคียนนะครับ ที่พี่โอได้แนะนำไว้ นะครับ ส่วนเพื่อนๆนะครับ ที่มีข้อสงสัยต่างๆนะครับ ก็ยินดีนะครับ inbox มาถามพี่ๆทุกท่านได้นะครับ ในทีม 3อ หรือแอดมินต่างๆนะครับ ของกลุ่มของพวกเรา นะครับ ยินดีครับยินดีตอบทุกท่านนะครับ เชิญกับพบกับพี่โอครับ
ครับก็ จะเป็นช่วงสุดท้ายแล้วเนาะเราก็จะมาคุยนิดนึงเกี่ยวกับบัตรรูปแบบบัตรตรงเนี้ยที่ผมอยากให้ผมมันเป็นบัตรแข็งนะครับผม เอาง่ายๆ ถ้า ง่ายๆเนาะที่เขาเรียกว่า ชิบหายไม่ว่าขอชื่อเสียง เนี่ยครับ มันเป็นบัตรแข็งนะครับ ซึ่งบัตรแข็งอันเนี้ยนะครับ เอากันตรงๆเลยโปรเจกต์ของผมในอนาคตเลยเนี่ยถ้าทุกคนมีแบบนี้ไว้เนี่ยถ้าผมทำเป็น smart card ได้ผมจะทำ ส่วนข้างหลังเนี่ยนะครับ มันจะมี ร้านอาหารที่กินลด 10% อร่อยแถวปทุมคลอง 6แล้วก็สุขุมวิทซอย 36ถือบัตรนี้เข้าไปนะครับคุณมีส่วนลด 10% อาหารอร่อยสาวสวยเพียบ เนี่ยเป็นบัตรแข็งนี้ให้คุณที่ผมเอา100 บาทก็คือไปค่าจะส่งคืนคุณไปนั่นแหละ แต่มันเป็นบัตรแข็งผมถามว่าคุณไปทำตามร้านเนี่ยนะครับ180เนี่ยครับบัตรแข็งตลอดชีพ แล้วบัตรตัวเนี้ยที่แนะนำให้ทุกคนทำเนี่ย ถ้ากลุ่มเราโตเต็มที่แล้วนะ พระเครื่องของหลวงปู่บารมีหลวงปู่ไปทั่วประเทศทั่วโลกแล้วเนี่ย ผมบอกได้เลยว่าวันหนึ่งเนี่ย ผมจะมีอะไรสนุกๆให้กับพี่น้องที่ถือบัตรใบเนี้ยนะครับ ผมรับรองได้ผมไม่เอาเงินท่านหรอกผมมีแต่ให้ สนุกแน่นอนนะครับ ให้ถึงวันนั้นก่อน แล้วทุกท่านจะรู้ว่าโอ้โหรู้อย่างนี้ผมมีบัตรนี้ต้องนานแล้ว ให้จ่ายเพียง100 บาทนะครับ หรือท่านใดถ้าไม่มีตังค์เลยก็ส่งรายละเอียดมาชื่อนามสกุลรูปถ่ายเบอร์โทรสมุดบุ๊กแบงค์เบอร์บัญชีแล้วก็นามแฝงฉายาของท่านส่งมาก็ได้บอกว่าหนูไม่มีตังค์ผมไม่มีตังค์ผมส่งให้ฟรีนะครับ แล้วก็ วันนี้ ก็โดยประมาณเนาะ คร่าวๆอยู่ประมาณนี้เดี๋ยวเราจะมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับในวัดบ้างอะไรบ้าง สอนท่านที่ว่าไม่เข้าใจการดูพระเก่าพระใหม่ยังไงหรือกับเอาทั่วโลกใบนี้เลย ผมง่ายทั่วโลกใบนี้เลยถ้าผมรู้ ผมบอกบุญบอกคุณหมด คุณถามมาผมตอบไป ดีไหมครับ ดีนะครับ อย่างนั้นวันนี้ก็พอกับแค่นี้เนาะ เดี๋ยวถ้าโอกาสหน้าเพราะว่าเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเนี่ย เป็นงานพระป่าของหลวงปู่วันที่2วันอาทิตย์วันที่2นะครับก็ไม่ได้จัดอะไรมากผมทำซองขึ้นมาใครร่วมบุญกับหลวงปู่สร้างเจดีย์ บัญชีหลวงปู่มีให้โอนเข้าท่านโดยตรงเลย เราไม่ต้องผ่านใครครับเข้าหลวงปู่ลงแล้วก็สาธุเอาโมทนาเอาเวลากดโอนปุ๊บก็โมทนาถึงตัวเราลูกเมียเราครอบครัวเราสามีเราครอบครัวเราทุกคนและอีกอย่างหนึ่งแบ่งให้เจ้ากรรมนายเวรเยอะๆครับเพราะทุกคนเกิดมาในโลกใบนี้ มีกรรมมาก่อนครับ ไม่มีใครเกิดมาโดยการที่ว่าแบมือครับทุกคนเกิดมากำมือมาก่อนแล้วครับ ก็วันนี้เพียงเท่านี้สนุกขำๆกัน โอกาสหน้าผมก็จะ คิดค้นอะไรดีๆ ให้แก่ พี่น้องศิษย์ของหลวงปู่บุญทุกๆคน วันนี้ก็พามาเที่ยว กรุงเทพ มาเที่ยววัดมหาธาตุมากราบพระแล้วมาเดินท่านดูงานของท่าพระจันทร์ เพียงคร่าวๆ โอกาสหน้าผมจะไปตรงไหนตรงไหนถ้าผมมีโอกาส ก็ ไลน์หรือ inbox มาได้พี่โอคุณโอไอโอก็ได้ครับ อยากอะไรอยากอะไรอยากรู้อยากเห็น ความอยากทั้งหมดบอกมา ผมทำได้ผมทำให้แก่ทุกท่าน ทุกคนในกลุ่มหลวงปู่บุญนี้นะครับ สำหรับท่านที่ติดตามชมของผม 3อ ผมก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงสำหรับวันนี้ ผมก็ขอเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย